นะคะ พี่น้องฟังหมดว่า คำตอบคำตอบนะจะทิมจะซิมแม่เล็กไว้นะคะ มืออื่นน้องแอมสิกินอีหยังนะคะ จะซิมแม่เล็กไว้ก่อนนะพี่น้องสิซิมไว้สักก่อนว่าสิกินอีหยังนะคะ แล้วกับพี่น้องตอบถึงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ซึมใส่ไหม ซึมใส่ไหม
ใครตอบไม่ได้แปลว่าไม่ใช่ เอฟ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์
พรุ่งนี้น้องแอมจะกินอะไรคะ
หมูกระทะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูจะใบ้ให้ น้องแอมหาเงินตอนที่ว่าเด็กเสิร์ฟไปกินอะไรคะ
ทุเรียน สุกี้สุกี้ ทุเรียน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 
กินขนม กินขนม กินขนม
โอ้ยพี่น้องปีไก่นี่จะตอบแบบพี่หนูค่ะ
โอ้ยพี่น้องมือแรกไปออกน่ะนะเอ็มวีกับไอ้ในอันก็ยังเว้าอยู่ว่าน้องแอมหาเงินมาน้องแอมไปกินอยู่อย่างเดียว
ขนม ขนม ชาบู
ใกล้ๆชาบูค่ะ
หมูกระทะ
เอาว่ามีไผยกมือกับอะไรตัวเนาะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้หนูจับได้หมูกระทะแถบเนี้ย
เอามือจับหู จับหูคนข้างๆก็ได้ จับหูผู้อยู่ข้างหน้าก็ได้ค่ะ หรือว่าจะไปจับหูใครที่ไหนก็ได้นะคะสี่รางวัล
เนี่ยหนูเห็นอยู่ประมาณห้าหกคนอยู่ตรงเนี้ยอยู่มุมเลย
เอามือจับหู
หมูกระทะเอาหูจับเอามือจับหู
หัวไหล่ตูดอ่ะหัวไหล่ตูดอาจารย์ หัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูดว่าว่าหนึ่งสองสาม โอ้โหรู้เลย
เดี๋ยวหนึ่งสองสามอีกคนหนึ่งมองไม่ทันน่ะ
หนึ่ง แต่มีพี่นุ้ย
หนึ่งสองสามหนูมองทันอยู่สาม
อ่ะรางวัลนี้ให้สามคนค่ะ
เอาขออีกคนหนึ่งเดี๋ยวขออีกคนหนึ่งมือไหลหูอ่ะสามคนนี้แยกมาเลยค่ะ
สามคนนี้แยกนะคะหนึ่งสองสามหัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูดอ้าวหัวไหล่ตูดหนึ่งสองหนึ่งสองสาม พี่นุ้ย พี่นุ้ยค่ะ
ไอ้นุ้ยมันสูงกว่า ไอ้นุ้ยสูงกว่าไอ้นุ้ยก็ได้ดิ
ขึ้นมาข้างบน
ขึ้นมาข้างบนรับรางวัลเลยนะคะ
ใครใครโตแตกไม่โตแตก
ในใจก็สิคิดว่า อันอันยาย